สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่2ของการถึงบ้านแล้วนะคะ
เอา
พี่ชายก็บอกว่าวันนี้จะพาไปลงทุ่งนะคะ
ไปที่ล่ะ
ก่อนเราจะไปเราก็มาทำงานบ้านก่อนเลย นั่นก็คือการซักผ้า ดูสิคะวิธีการซักผ้า 10 ปีเราไม่ได้ซักมือแบบนี้เลยนะคะ นี่มาถึงทุ่งแล้ว อันนี้เป็นที่นาของน้องนะคะ
เอาหมา
เป็นหลานสาว
อ๋อหนุ่ยขับ
มีหมาด้วยชื่อน้องไอติม
โอ้รถอยู่ทางฝุ่น
ที่ว่าไอติม
เนี่ยมาถึงแล้วค่ะแต่อากาศดูแดดจัดอย่างนี้
มาแล้วมาแล้ว
แต่ว่าไม่ได้ร้อนมากนะคะ
สู
ถือว่าแบบ
อ๋อกางเต็นท์นอนจังสีเลยบ่ย่ำทงนั่น
พอเย็นๆเพราะว่าช่วงนี้มันเป็น ต้นเดือนธันวาเนาะ มันก็แบบว่าเย็นหน่อยกลางคืนก็เย็น
สูบรรยากาศก็ดีแท้ อันนี้หน้าคุณหนุ่ยกับหน้าคุณกะ เย็นดีค่ะก้า สวัสดีครับ เฮ็ดอีหยังมานี่ กินเราเด้อเขา กินแล้วจะออกมา
แม่นบ่นี่อิ่มข้าวแล้ว
<laughs> อิ่มแล้วบ่
อิ่มเมื่อกี้
โอ้ย
โอ้ตาม
สู
บ่ถ่าแล้วเนาะ
โอ้ยพอดีเลยมีอูนอนเว้นพอดีเลย
คุณถ้าคุณจะมีแล้ว
เอากระสันกาลุกแล้วอิวสิเป็นคนนอน <laughs> โอ้ยมาเป็นยังดอกเขาก็เอียงลงเอาโอ้ยหมา
มันขาดปะล่ะ
เตรียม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 
สูสิเป็นยังดอก
ไอเตรียม
เลยเป็นหมาเจ้าของเลยบ่วันนี้
ไอเตรียมเลย
บ่สู
มันจะเล็ด
ซ้ำกันก็เราโทษล่ะกินลายไม่ได้เด้อ
ขวดหนึ่ง
สูมีหอดนก
ไอ้ผสมโซดาแต่ยังเมาเอาหน่อยยังเป็นวิ่งหัวเอาขนาดผสมโซดาได้นี่
หนุ่ยว่ากล้ากินเลย
โซดาน้ำแข็งเอา
หนุ่ยว่ากล้ากินเลย
มาดูนาน้องนะคะ นี่เป็นสวนของน้องนี่น้องกากำลังสิลงไป
ฮะ
<laughs> เบิ่งหู้น้ำ <laughs> หอดเอาห้องเฮาหอดใส่นี่กะ
รับน้ำ นี่ครับหอดนาราหอดสุดอัน
ชุดต้นไม้นั่นบ่ต้นไม้นั่นบ่
อ้าวขยับเข้ามาอีกครับขยับ
อ๋อ เออ
หาผู้น้ำมันสีหัวไปหน้าเพิ่น
แม่นอยู่ บ่ได้กินน้ำเขาดอกเมื่อคืนนั่น โอเคบรรยากาศทุ่งนา
อันนี้น้องๆเขาก็จะรอรถไถที่เขาเรียกอะไรปั่นดินนะคะ เขาก็
เพื่อน
จะเตรียมตัวทำนาปรัง
สิย่างไปเบิ่งนก
นาปังกัน เก่งมากเลยทำกัน2คน
หลายหลาย
2คนกับแฟนเขาเนี่ย เรามาดูเขาทำนี่เราแบบเดิน <chuckles> แค่เดินลงไปดูนกนี่เรายังเหนื่อยเลยนะคะ เก่งมากๆเลย
เห็นไหมเพื่อนๆอยู่ตรงนู้น อยู่มองหันอยู่มองหัน นก กระย่างขาว มึงสิบินไปไล่มัน ไปแล้วไปแล้วเพื่อนๆ ไปแล้วไปแล้ว เห็นไหม เยอะมากเลย
เพื่อนๆคะน้องๆบอกว่าตรงนู้นมันจะมีนกเยอะมากเลยนะคะคือมีเป็นร้อยๆตัวเลยเขาเรียกนกกระยาง แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าตัวมันสีขาวแล้วก็ตัวใหญ่เหมือนกันน่าจะประมาณ หลายกิโลตัวหนึ่งเนี่ยค่ะเยอะมากเพราะเหมือนเขาฉลาดเขารู้นะคะว่าจะมีพอจะมีรถไถนาหรือว่าเครื่องไถอะไรอย่างเงี้ยเขาจะตามเครื่องไถมาแล้วมากินแมลง เวลามีเครื่องไถแบบว่า มีอะไรขึ้นไปอย่างเงี้ยแบบมันจะขุดพวกแมลงพวกอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้โฮเวลามีรถไถมานะนกพวกนี้จะมาแบบเป็นร้อยๆตัวเลย คือแบบมันอยู่กับธรรมชาติดีมากเลยแล้วก็อยู่อเมริกาไม่มีแบบนี้นะคะก็คือมาเห็นแล้วตื่นตาตื่นใจมาก
ยำกีตอน
แล้วนี่ก็คือรถไถปั่นดินเรามาแล้วนะคะ <chuckles> ก็คือปั่นเร็วมากเลยรถเครื่องใหญ่มาก อันนี้เราจะมาเก็บแมลงนะคะ <chuckles> คือน้องๆบอกว่ามันจะมีแมลงขึ้นมาถ้าเกิดว่ามันมีรถไถปั่นดินขึ้นมาอย่างเงี้ยนี่เขาก็อุ๊ยได้กบ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ค่ะได้
วิปูก็มีปู
เอาอีปูเอาอีปูไปเอาอีปูจับมาเอามันมาขัว
บกล้าบกล้าจับ
เฮ็ดจังสิ เออนั่นแหละจับกล้ามมันไว้เออนั่นแหละจับเลย
สูโหอย่ามันหนีบ
จบข่าว
<laughs> อย่ามันหนีบหนีบเรามันสิเก็บ
เขาเรียกอะไรสิ
เดี๋ยวเราตัวหนึ่ง มาหาบัดนี้
บรรยากาศดีมากเห็นแล้วก็คิดถึงมาก ส่วนตอนเย็นนะคะเราก็จะมาหาเพื่อนๆที่ เรียนรุ่นเดียวกันนะคะอันนี้โตมาด้วยกัน จากป.อนุบาลเลยนะคะคือจากท้องพ่อท้องแม่เลยก็ว่าได้ ไม่ได้เจอกันนานมากดีใจมากเลย อุ่นเหมือนเดิมอันนี้ก็คือเบียร์ยี่ห้อของเมืองไทยนะคะ นี่คือครั้งแรกเลยที่กินก็แบบกินได้อร่อย นี่มีกอดกันด้วย อยู่ที่ไหนก็ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ไม่มีที่ไหนที่เหมือนเมืองไทยแล้วแล้วก็คือ การที่เราได้มีครอบครัวหรือว่า มีคนที่แบบว่าคอยคิดถึงเราอยู่ข้างหลังนี่คือมันทำให้เราแบบว่าใจฟูมากเลยนะคะ ก็คือยังรักแล้วก็ยังคิดถึงเพื่อนๆเสมอ นี่เขาก็ทำ<chuckles> มาม่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะว่ามาม่าที่กินที่เมืองไทยแล้วก็ทำเองกินที่อเมริกานี่ทำไมมันรสชาติไม่เหมือนกันทำไม เขาทำที่เมืองไทยมันอร่อยแบบไม่รู้เหมือนกันหรือว่ามันมีเพื่อนพากินอะเนาะก็อร่อยนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือบรรยากาศวันที่2ที่ เราได้กลับบ้านนะคะคือ คิดถึงมากแล้วก็ คืออบอุ่นเหมือนเดิมค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ